สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critics ได้แล้ววันนี้ค่ะ โซเชียลรุมแฉ นาโอมิ-ซี้ทักษิณค่ะ ถูกแบนจากงานการกุศล ห้า ปี ฐานเอาเงินบริจาคไปใช้ส่วนตัว เจอซัดยับโกงเจอโกงค่ะ เพจเปาบุญจุนค่ะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีของนาโอมิที่มาพบกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนะบอกว่ามิน่าถึงว่างมาช่วยงานนะนาโอมิถูกแบน ห้า ปี จากงานการกุศลทั้งปวงค่ะไม่รู้ว่าทักษิณทราบหรือเปล่าถึงเชิญมาเป็นอะไรสักอย่างของรัฐบาลไทยแต่นาโอมิแคมเบลค่ะกำลังถูกแบนจากงานการกุศลในอังกฤษและก็เวลส์เป็นเวลา ห้า ปี เริ่มเมื่อปีที่แล้วนี่เองค่ะ โดยสาเหตุที่ถูกแบนก็คือมีการสอบสวนเพราะว่าเธอค่ะใช้เงินที่ได้รับจากการบริจาคเพื่อการกุศลไปใช้ในทางไม่ชอบหรือไปในทางที่ไม่ใช่เป้าประสงค์นะเช่นเอาไปใช้จ่ายค่าโรงแรมระดับไฮเอนด์ที่เมืองคานฝรั่งเศสสปานะซึ่งก็มีชาวเน็ตค่ะเข้าไปแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากนะบอกว่าโกงเจอโกงศีลเสมอเลยเจอกันนะคนประเภทเดียวกันมักจะดึงดูดเข้าหากันค่ะบางคนก็บอกว่าคนหนึ่งยักยอกเงินการกุศลอีกคนหนึ่งยักยอกเงินโกงประเทศเออมันถึงเข้ากันได้นะศีลช่างเสมอกันจริงๆค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมีรายงานว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะได้ให้สัมภาษณ์ถึงการเชิญนาโอมิเอเลนแคมเบลค่ะนางแบบระดับโลกหารือบอกว่าเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นการพูดคุยเรื่องซอฟต์พาวเวอร์รวมถึงได้คุยกับนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีค่ะรองที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีนะในฐานะประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติและก็นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะรวมถึงนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะในฐานะกำกับดูแลเรื่องของการพัฒนาชุมชนและกองทุนหมู่บ้านซึ่งจะให้เด็กรุ่นใหม่ที่อยู่ในชนบทหรือครอบครัวของคนที่ไม่ค่อยมีฐานะได้มีโอกาสเข้ามาค่ะนายทักษิณค่ะระบุด้วยว่าเท่าที่คุยเนี่ยนาโอมิเห็นด้วยนะเพราะเขาเองก็มาจากครอบครัวจาเมกาและได้พูดคุยถึงแนวทางการจะคัดคนนะโดยให้นางแบบประเทศไทยเนี่ย train ก่อนและจะส่งไปเรียนยังต่างประเทศเพื่อให้โอกาสมากขึ้นค่ะโดยตนเนี่ยเชิญนาโอมิมาเป็นที่ปรึกษาในฐานะที่รู้จักและเขาก็มีประสบการณ์เยอะอยู่ในวงการนี้มานานนะแล้วก็มีสายสัมพันธ์มากนะเลยขอคำปรึกษาและก็คำแนะนำนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามค่ะนาโอมิก็มีกำหนดการนะเข้าพบหารือนายกรัฐมนตรีเรื่องของแนวทางการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมแฟชั่นในโอกาสเยือนประเทศไทยที่ทำเนียบรัฐบาลที่ผ่านมานี่เองนะเมื่อวานนี่เองนะที่เราไปพบกันนะคะต่อมาค่ะทางเพจเปาวุ้นจุนค่ะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีนี้นะบอกว่ามิน่าถึงว่างมาช่วยงานนะนาโอมิแคมเบลถูกแบนห้าปีจากงานการกุศลทั้งปวงค่ะไม่รู้ว่าทักษิณทราบหรือเปล่าถึงเชิญมาเป็นอะไรสักอย่างของรัฐบาลไทยนะแต่นาโอมิแคมเบลกำลังถูกแบนจากงานการกุศลในอังกฤษแล้วก็เวลเป็นเวลา ห้า ปีค่ะเริ่มเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะลอง search Google เนี่ยก็เจอนะคะส่วนสาเหตุก็เพราะมีการสอบสวนนะแล้วก็พบว่า เธอใช้เงินที่ได้รับจากการบริจาคเพื่อการกุศลค่ะไปในทางมิชอบหรือไปในทางที่ไม่ใช่เป้าประสงค์เช่นเอาไปจ่ายค่าโรงแรมระดับไฮเอ็นที่เมืองคานประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ไปทำสปาอะไรต่างๆนะพูดง่ายๆก็คือเธอเอาเงินบริจาคของการกุศลเนี่ยไปใช้ส่วนตัวแบบหรูหราฟุ่มเฟือยเลยนะแทนที่จะเอาไปใช้ในช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็คนยากไร้นะอย่างที่เธอเนี่ยได้โฆษณาเอาไว้กรรมการทางนู้นเขาก็เลยแบนไม่ให้มายุ่งอะไรห้าปีเพื่อสั่งสอนนะแต่ทางนี้เนี่ยทางบ้านเราเนี่ยกลับเชิญมานะเพราะเห็นว่าเป็นเพื่อนกันนะอาจจะไม่รู้ข่าวของเพื่อนแต่ถ้ารู้แล้วก็ยังเชิญมาเนี่ยก็ไม่แปลกที่จะเป็นเพื่อนกันได้นะซึ่งก็มีชาวเน็ตค่ะเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะอาทิเช่นโกงเจอโกงศีลเสมอกันเลยเจอคนประเภทเดียวกันนะก็มักจะดึงดูดเข้าหากันคนหนึ่งยักยอกเงินการกุศลอีกคนหนึ่งยักยอกเงินโกงประเทศนะเออมันถึงเข้ากันได้นะศีลช่างเสมอกันจริงๆนะคงไม่ได้เผชิญแค่นั้นนะแล้วก็วงเล็บบอกว่าเงินจ้างเนี่ยก็ต้องจ่ายแน่นอนเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็เงินใครและคุ้มไหมจะไปได้กี่คนนะไร้สาระนะบางคนก็บอกรู้คำตอบแล้วนะก็มีแต่ไอ้โจรที่มันเชิญพวกโจรด้วยกันนี่แหละนะคนแบบเดียวกันก็จะคบกันนะเลือกมาได้เหมาะสมอีกแล้วศีลเสมอกันจริงๆนะต้องตรวจสอบด้วยนะว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เอามาทำเนี่ยนะทำแบบนี้เนี่ยมาจากภาษีกูหรือเปล่าไม่ใช่จากสกุลสืบสันดานแน่นอนนะซึ่งย้อนไปเนี่ยนาโอมิเนี่ยเธอก็ได้มีการตั้งองค์กรการกุศลนะที่ถูกตั้งขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์แรกก็คือในการให้ความช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากนั่นเองนะก็ไปไม่ถึงฝันค่ะหลังเกิดประเด็นว่าทางองค์กรเนี่ยไม่ได้นำเงินบริจาคไปใช้ตามวัตถุประสงค์นะแต่กลับถูกนำไปใช้จ่ายส่วนตัวจนถูกตรวจสอบค่ะโดยผู้ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบเรื่องดังกล่าวก็เปิดเผยบอกว่าความไม่โปร่งใสที่ถูกตรวจพบเนี่ยรวมถึงกรณีที่มีนาโอมิเนี่ยนะฮะแคมเบลเนี่ยนะนำเงินขององค์กรไปใช้ส่วนตัวนะไม่ว่าจะเป็นการนำไปจ่ายค่าที่พักโรงแรมหรูทำสปารวมถึงกิจกรรมส่วนตัวอื่นนะเป็นเงินหลายพันล้านดอลลาร์กันเลยทีเดียวนะแล้วก็ยังมีการจ่ายเงินหลายแสนดอลลาร์นะให้กับผู้ร่วมดูแลองค์กรชื่อว่าเบียนกาเฮลมิสโดยไม่มีการชี้แจงด้วยนะซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันสิบหก นะถึงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะมีเงินจากองค์กรเนี้ยนะที่ถูกนำไปใช้ในการกุศลจริงๆแค่เพียง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะและในเวลาต่อมาเนี่ยองค์กรดังกล่าวก็ถูกขุดคุยแล้วก็แฉต่อนะจากสื่อของอังกฤษเนี่ยหลายฉบับเลยนะอย่างเช่นหนังสือพิมพ์ Daily Mail ค่ะก็ออกมาแฉนะว่ามีครั้งหนึ่งที่ไปจัดงานระดมทุนที่เมืองคานประเทศฝรั่งเศสนะระดมทุนมาได้ถึง หนึ่งจุดหก ล้านดอลลาร์นะหรือว่า ห้าสิบสี่ ล้านบาทนั่นเองค่ะแต่นาโอมิค่ะกลับบริจาคเงินให้กับการกุศลแค่ ห้าพัน ดอลลาร์หรือว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะแม้ว่านาโอมิจะออกมาปฏิเสธว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะและเธอก็ไม่เคยนำเงินบริจาคเนี่ยของการกุศลเนี่ยมาใช้ส่วนตัวแต่เมื่อปีที่แล้วค่ะปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เองนะก็ถูกสั่งปิดองค์กรแล้วก็แบนนาโอมิแคมเบลไม่ให้ยุ่งกับงานการกุศลใดๆเป็นเวลา ห้า ปีกันเลยทีเดียวนะแหมก็ช่างเหมาะเจาะนะจังหวะก็พอดิบพอดีเลยทีเดียวนะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ